สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมทุกท่านครับคลิปนี้จะพาเพื่อนๆท่านผู้ชมไปจับผึ้งกันนะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ นี่คือรังผึ้งโพรงนะครับเพื่อนๆที่ เราทำจากวัสดุธรรมชาตินะครับ แล้วก็มีผึ้งมาอาศัยอยู่ในนี้แล้วนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะจับผึ้งกันนะครับว่า ผึ้งอย่างนี้จะมีน้ำหวานเยอะไหมแล้วก็จะได้ผลผลิตเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวไปชมวิธีกัน เลยนะครับว่า ครับเรามาชมวิธีการจับผึ้งโพรงกันเลยนะครับ ซึ่งผึ้งโพรงรังนี้นะครับ วัสดุนี่ครับเราจะทำด้วยกระถางนะครับ แล้วก็ใช้วัสดุง่ายแบบธรรมชาตินะครับแค่มีหลัก ใช้ท่อ PVC นะครับแล้วฝารังเราใช้ เป็นกระเบื้องนะครับ ปิดด้านบนนะครับ เราก็สามารถที่จะเลี้ยงผึ้งโพรงได้แล้วโดยเราใช้ฟีโรโมนเป็นตัวล่อนะครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันเลยนะครับ ผึ้งโพรงวันนี้นะครับอยู่ในแบบนี้นะครับเราก็
อะไรไม่รุดมันออกนะ
นะครับ เก็บบรรยากาศของการเก็บผึ้งโพรงมาฝากให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดด้านรังดูนะครับก่อนที่เราจะเปิดด้านรังเราจะใช้นะครับ เรื่องของ ฟันนะครับลมก่อนนะครับเพื่อให้เขา ไม่ทำร้ายเรานะครับ เดี๋ยวเราจะดูรังว่าทิศทางรังว่าเราจะกลับรังอย่างไรนะครับ ยกก่อนยกก่อน นี่ครับเพื่อนๆครับรังผึ้งโพรงที่ เรา จะจับในวันนี้นะครับ วิธีการจับรังนะครับ
ล้างไปซะแล้ว
เราจะกลับรังในทางฝางนะครับแบบนี้ครับเพื่อนๆครับ นี่ครับ
แก่ รังมันแก่
เนี่ยเราจะจับรังในทางฝางแบบนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับผึ้งโพรงสวยๆนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราก็จะได้ผึ้งโพรงแบบนี้นะครับซึ่ง ผึ้งโพรงรังนี้ก็เพิ่งเป็นผึ้งโพรงที่ นะครับใจเย็นนะเดี๋ยวเพิ่งจับเป็นผึ้งโพรงที่ กำลังจับเลยครับเราจะจับเดือน 5เท่านั้นนะครับผึ้งโพรงครับ เราจะจับเขาเดือน 5เท่านั้นนะครับ เราจะใช้ฟันลมแบบนี้นะครับเพื่อนๆ ไม่มีน้ำหวานเลย
ไม่มี
เราจะจับเดือน 5นะครับเพื่อ
ล้างไปแล้ว
ครับ เพื่อเราจะได้น้ำหวานที่ไม่มีน้ำเจือปนนะครับเพื่อนๆ ส่วน เราจะไม่ใช้ไฟเผานะครับเราก็จะใช้เป็น ฟันแบบนี้ช่วยลมนะครับเพื่อให้เขาได้อยู่ต่อกับธรรมชาตินะครับเพื่อนๆครับ สวยมากๆครับผึ้งโพรงรังนี้ครับ
น้ำหวานน้อย
ครับผึ้งโพรงรังนี้สวยมากๆครับ ตัดก่อนดิตัดน้ำหวานดิ เราตัดน้ำหวานด้านในก่อนนะครับนี่เขากำลังต่อมาอีกนะครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ ซึ่งการเลี้ยงผึ้งโพรงก็ไม่ได้ยากนะครับเพื่อนๆเพียงแต่ เรามีวัสดุที่ เป็นธรรมชาตินะครับ แล้วก็ นี่มาชมบรรยากาศใกล้ๆกันเลยนะครับ เรื่องของการเลี้ยงผึ้งโพรงนะครับนี่1 ปีจับ1 ครั้งนะครับ อันนี้เป็นน้ำหวานเดือน 5นะครับ ที่ วิธีปาดน้ำหวานนะครับ เรา จะปาดน้ำหวานส่วนรังเราจะแยกออกจากกันนะครับ ทำง่ายๆนะครับเพื่อนๆครับ วันนี้วิทยากรผู้ช่วยก็จะเป็นผอ.นิดนะครับนี่ครับผอ.นิดครับ นี่เรามาดูรังแบบนี้กันเลยนะครับสวยๆนะครับ ในการจับผึ้งโพรงนะครับ เดี๋ยว เราจะใช้ปาดด้านล่างนะครับ ปาดด้านล่าง นี้ต้องปาดรังก่อนนะครับ เราใช้ปาดด้านล่างเพื่อเอาน้ำหวานออกนะครับ แล้วก็ปัดช่วงรังบนนะครับ เพื่อคัดแยกรังนะครับ เพื่อนๆนี่แค่นี้นะครับ เพื่อน เราก็จะปัดออกนะครับ ทำแบบง่ายๆนะครับ ขอบคุณเพื่อนที่รับชมด้วยนะครับ วิธีการจับผึ้งโพรงแบบง่ายๆนะครับ นี่ก็เป็นวิธีจับผึ้งโพรงนะครับเพื่อนๆซึ่งเก็บภาพบรรยากาศสวยๆมาให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ ไม่ยากนะครับ เดี๋ยวท่านเพื่อนท่านใดที่อยากจะเลี้ยงผึ้งโพรงนะครับ ผมก็จะมี วิธีนะครับ บอกให้ง่ายเลยนะครับ เดี๋ยวก็มาคุยกันด้านหลังไมค์ได้เลยครับ การเลี้ยงผึ้งโพรงเพื่อผสมเกสร ผลพลอยได้ก็เป็นน้ำหวานนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจเดี๋ยว มีอีกหลายรังครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราไปชมวิธีนะครับจับผึ้งโพรงกันใหม่หรือรายละเอียดผึ้งโพรงหลายๆอย่างนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ